มาดูกันที่เรื่องดีๆบ้างนะครับมีเรื่องดีๆในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีการเตรียมงานจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระคนเฉลิมพระชนมพรรษาครับ ที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับทั้งห้าแห่งก็คือที่วัดป่ามะไฟที่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองปราจีนบุรี พระราชภัทธาดาซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีฝ่ายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับและมีนางบังอ่อนวิลาวันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์รวมไปถึงประชาชนชาวปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงครับที่มาร่วมในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้นะครับก็มีผู้ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบททั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รูปนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเจ็ด พรรษา น้อมถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยและประเทศไทยนะครับตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมและสืบสานประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนด้วยครับพร้อมกันนี้นะครับ ก็ยังถือเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะเสริมสร้างพระพุทธศาสนานะครับและเผยแผ่สืบทอดพระพุทธศาสนาที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยด้วยครับ